เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ก็จะเรียกได้ว่านะครับวันนี้คงจะเข้ามาพูดถึง เหรียญอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9ต้องบอกว่าเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นนักสะสมหรือว่าคนที่เป็นพ่อค้าตามหาอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเล่นกันนี่หลักหมื่นบาทเลยนะครับอีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ เช็คดู ถ้ามีตามที่ครูโด่งบอกนะครับเล่นกันหลักหมื่นตอนนี้ร้านใหญ่ๆก็เริ่มประกาศรับซื้อนะครับหลักหมื่นบาทเท่าที่ครูโด่งเห็นนะครับสูงถึง 30,000 บาทแต่ถ้าเกิดมีแล้วก็ค้นพบนำไปขายจริงก็อาจจะอยู่สัก หมื่นกว่าบาทหรือว่า 20,000 นะครับแต่ก็หลักหมื่นอีกเช่นเดียวกันเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญ2 บาท ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญ2 บาทโดยเฉพาะเหรียญ2 บาทปี 2551 เหรียญ2 บาทปี 2551 นะครับโดยปกติแล้วเหรียญ2 บาทปี 2551 นะครับจะเป็นเหรียญ2 บาทนี่เดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับ นี่ครับผมนี่คือเหรียญ2 บาทปี 2551 นะครับด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับผมวัดสระเกศปี 2551 การออกแบบดีไซน์นี่ครับผมก็เป็นแบบนี้แล้วเหรียญนี้จะผลิตจาก นี่ครับผมอลูมิเนียมบรอนซ์ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญ1 พ.ศ.นะครับที่มีการค้นพบค้นเจอว่าเป็นเหรียญ2 บาทปี 2551 ที่เป็น สีเงิน นะครับมีหลายปีพ.ศ.นะครับที่มีการค้นพบค้นเจอกันแต่หลายๆคนก็ไม่ทราบไม่รู้ข้อมูลนะครับเหรียญ2 บาท ปี 2551 ปกติแล้วจะเป็นออกมาสีทองเหลืองแบบนี้ใช่ไหมผลิตจากอลูมิเนียมบรอนซ์แต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญ2 บาทที่ผลิตออกมาเป็นสีเงินนะครับ มีหลายปีพศนะครับที่ออกมาเขาเรียกว่าผลิตผิดพลาด ออกมานะครับทำให้ราคาสูง เนี่ยปี 2551 ก็เป็นอีกหนึ่งปีพศที่มีการค้นพบค้นเจอกัน ลองดูนะครับใครมีเหรียญ2 บาทสีเงินเก็บเอาไว้เยอะๆเหรียญ2 บาทสีเงินนะครับเก็บเอาไว้เยอะๆเนี่ย พลิกมาดูด้านหลังนะครับพลิกมาดูด้านหลังถ้าเป็นปี 2551 หลักหมื่นบาทถ้ามีแล้ว ยังหาที่ขายที่ไหนไม่ได้ลองทักทายเข้ามานะครับแล้วก็เรามาพูดคุยกันเรื่องราคาเพราะว่ามีหลายอย่างต้องตรวจสอบด้วย แต่เหรียญแบบนี้มีออกมานะครับแล้วก็ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อหลายพศเลยแต่ละพศนี่ก็เห็นหลักหมื่นบาท นี่ครับผมวันนี้ก็นำอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับนำมาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวกันเพราะครูโด่งยังเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมีเหรียญอยู่ในมือแล้วไม่ทราบว่าเหรียญนั้นมีราคาหรือมูลค่าสูง คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ลองดูนะครับเหรียญ2 บาทปี 2551 ที่เป็นสีเงิน ใครๆก็อยากได้ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.